สวัสดีครับทุกคน ดูเหมือนว่าวันนี้เราจะมีเรื่องปวดหัวกันเพิ่มซะแล้วนะครับ หลังจากที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ มีคนตาดีไปเห็น AMAD ดิยัลโล่นะครับ ที่เราเพิ่งจะพูดถึงเขาเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าแฟนบอลท้องถิ่นโหวตกันเยอะมากนะครับ ว่าอยากให้เขาได้รับโอกาสลงสนามให้มากขึ้น โดยเฉพาะความหวังกับอันโทนี่เนี่ยมันเลือนลางขึ้นไปทุกขณะนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ครับมีคนตาดีครับบอกว่าเขาเนี่ยไปลบภาพที่ใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกจาก Instagram ของตัวเองจนหมดสิ้นเลยนะครับ ก็เป็นกระแสดังอยู่ประมาณสัก สิบสอง ชั่วโมง จนตอนเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ เจ้าตัวเองก็ออกมาแถลงเลยครับ โพสต์อย่างเป็นทางการว่าเขาตั้งใจที่จะมีสมาธิกับเดือนรอมฎอน หรือว่าเทศกาลถือศีลอดของมุสลิมนะครับ เพราะเขาบอกว่าโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่แล้วนำทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมันมันเสียสมาธินะครับ ตอนแรกก็เหมือนจะจบนะครับ แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่า เอ้า แล้วไอ้ภาพที่มันเหลืออยู่ล่ะ ทำไมลบแต่ภาพที่ใส่เสื้อแมนยู ไม่เพียงเท่านั้นครับ เดอะมิลเลอร์ยังออกมาแฉว่าก่อนที่เขาจะทำการลบภาพพวกนี้ออกจาก IG นะ ได้ไปกด love ข้อความหนึ่งที่บอกว่าแฟนซันเดอร์แลนด์เขาไม่เหมาะกับแมนยูนะครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอะไรนะครับ ประเด็นดราม่าซะแล้วว่าคนกลัวเหลือเกินว่า เฮ้ย ไอ้เรื่องส่วนตัวมันควรจะจบได้แล้วทั้ง อันโทนี่ เมสันกรีนวูด แม้กระทั่งจาดอนซานโช เราจะเจอนิยายน้ำเน่าตอนที่สี่หรอนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ เมื่อวานที่เกริ่นไปครับ การ์นาโชครับ คนสงสัยมาก คือตอนนี้มันแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งก็ชื่นชมเขาว่าเขามีส่วนกับเกมนะครับ เรียกสองจุดโทษ แต่ว่าล่าสุดนะฮะทำได้ดีขนาดนี้ได้ห้าคะแนนนะครับ แล้วก็ยังมีอีก จำนวนหนึ่งเลยครับที่ด่าเขาว่าเล่นบอลเห็นแก่ตัวมากนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามในคลิปค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่า Big News ครับ เราไปเริ่มต้นที่เชลซีกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เสียงแตกนะฮะ เชลซีคล้ายกับแมนยู เพราะว่าอยู่อันดับ สิบ กับ สิบเอ็ด สลับมาโดยตลอด เมื่อคืนชนะนิวคาสเซิล สามสอง ผมได้นั่งดู rerun เรียบร้อย อย่างที่ผมบอกครับ มี สาม ทีมที่ผมดู เก้าสิบ นาที ทุกแมตช์ แมนยู บี จี ปทุมยูไนเต็ด ที่ผมเชียร์ไทยลีกนะครับ แล้วก็เชลซี เพราะว่าเจ้าชิชาดูนะครับ ทีนี้ผมก็นั่งดู rerun แล้วก็คุยกับลูกนะฮะ ชนะ สามสอง ผมมีความรู้สึกว่าที่ผมดูไปนานๆนาทีคือสัก สามสิบ นะครับ การที่เขาได้รองแชมป์มาคาราบาวแม้จะไม่ได้ trophy นะครับ แต่นักเตะเหมือนมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนิโคลัสแจ็กสันก็ยิงนะครับ โคพาเมอร์ที่ถือดีอยู่แล้ว ล่าสุดมิเคลมูดริกก็มาทำประตูได้นะครับ ชนะไป สามสอง นะครับ แต่ก็ยังคงมีคนด่าว่าโปเชติโน่ไม่ใช่ของจริงนะครับ อยากให้ไล่ออกไปให้เร็วที่สุดนะครับ รวมถึงราฮีมสเตอร์ลิงที่โดนด่าเละเทะมากๆเลยนะครับ ได้ ห้า คะแนน คือเล่นบอลเห็นแก่ตัวโคตรๆแรชฟอร์ดเล่น selfish แล้วนะ ไอ้นี่หนักกว่าอีก คือแบบล็อกมาจอๆ เพื่อนอยู่ไม่ส่ง ล็อกหลบโกได้ ยิงเองแบบ โอ้ การตัดสินใจแย่มากตั้งแต่ออกจากแมนซิตี้คือหนักกว่าเดิมไม่มีเป๊ปคอยควบคุมนะครับ ก็เป็นโคพาเมอร์ได้แปดคะแนน แล้วแกเรตซอฟเกตมาดูบอลด้วยนะครับ เท่ากับว่าโอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นในสิงโตคำรามมันก็สูงขึ้น จากตอนแรกที่อยู่ในเงาของฟิลโฟเดนเวลาอยู่กับเรือใบสีฟ้านะครับ เอ่อ แล้วก็ดีซาซี่ เป็นคนเจ้าของวันเกิดนะครับก็เข้ามาในห้องแต่งตัวแล้วก็ดีใจสุดๆเลยนะครับ เกมในเมื่อคืนนี้ยังคงมีแขกรับเชิญหนึ่งคนก็คืออดัมแซนเลอร์นะครับนี่เป็นนักแสดงที่หลายคนชื่นชอบนะครับเขาบอกว่าเป็นแฟนสิงห์บลูนะครับก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับอ่ะนี่คือ Monday Night นะครับทีนี้ไปที่ เอ เอฟ ซี Champions League กันบ้างครับโรนัลโดตกรอบนะครับอัลนาเซอร์ฮะไปแพ้ทีมจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี ครับ อัลไอ คู่นี้ยิงกันโคตรมันเลยครับคือเกมแรกอ่ะ ทีมของโดแพ้มาก่อน หนึ่งศูนย์ นะเมื่อคืนนี้จบ เก้าสิบ นาทีที่อัลนาเซอร์ชนะ สามสอง นะฮะทีนี้ก็ต่อเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีจบเท่าไหร่หรือว่าสี่เท่าโรนัลโดยิงจุดโทษนาที หนึ่งร้อยสิบแปด ก็ทำให้ต้องไปวัดกันที่ฎีกานะก็คือตัวจุดโทษเลยนะครับปรากฏว่าเฮ้ยประสบการณ์จากอัลนาเซอร์นักเตะยิงพลาดสามลูกครับ ก็คือทางฝั่งของโรโซวิชอเล็กเตเลสนักเตะแบ็กซ้ายเก่าของเราแล้วก็โอตาวิโอมีแค่โดคนเดียวที่ยิงเข้าตกรอบครับเอาไอเข้ารอบไปอย่างเหลือเชื่อแล้วก็มีคลิปไวรัลคริสเตียโนโรนัลโดพยายามจะเอาจุดโทษนะครับจังหวะที่พุ่งล้มคนก็บอกเฮ้ยมันจุดโทษยังไง แล้วก็ซัดสามหลาออกครับแฟนอัลนาเซอร์แบบไม่กอด คือแกโดนกดดันเยอะนะเห็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ว่าทุกๆเกมที่เขาลงสนามคนก็จะตะโกนเมสซี่เมสซี่เมสซี่แล้วแกหัวเสียมากยิงจ่อๆออกครับเท้าซ้ายอ่ะแต่ก็เข้าใจได้ครับก็ตกรอบนะครับไม่ได้แชมป์ ยู ซี เอ่อ เอ ซี แอล เรียบร้อยแล้วนะครับไปปิดท้ายวันนี้กันด้วยข่าวที่น่ายินดีครับเมื่อกันยายนที่ผ่านมาหลายคนน่าจะพอได้ทราบว่าเซโกกุนโอเกโรนะครับเขาได้ประกาศแยกทางกับแฟนสาวนะครับซึ่งเป็นนางแบบครับ มิสโซเฟียนะครับชื่อโซเฟียนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อวานครับมีคนไปเห็นไม่ต้องเห็นหรอกฮะก็คือเปิดเผยเป็นทางการว่าเขากับแฟนสาวตั้งท้องนะฮะก็คือกลับมาคืนดีกันนะครับแล้วก็ได้ลูกสาวครับ expecting a child expecting a child เหมือนกับตั้งครรภ์นะครับเหมือนกับ pregnant คือตั้งครรภ์ expecting a child ก็แบบกำลังจะมีลูกแล้วนะครับได้ลูกสาวนะครับแฟนสาวเขาอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับก็ มีภาพจับมือกันแล้วก็โชว์รูปอัลตราซาวด์นะฮะทั้งที่จริงๆแล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคู่นี้เนี่ยคือแบบ สึนามิเลยนะเพราะว่าเลิกกันใช่ป่ะแล้วก็มีคนเห็นโซเฟียไปจูบกับผู้ชายคนอื่นแถมอเกโร่ก็ฉุนออก ไอ ช่อง Twitch ของตัวเองแล้วบอกผมเลิกกันแน่นอนแล้วเนี่ยกลับมาคืนดีกันมีลูกเลยนะครับก็ยินดีด้วยกับเซโกกุนโอเกโรแต่ข่าวลือที่บอกเขาจะกลับมาเตะบอลนั้นยังไม่จริงนะแกบอกต้องตรวจร่างกายเรื่องหัวใจกันอีกเยอะนะครับนี่คือ big news ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปลุยดราม่าเรื่อง AMAD ดิยัลโล่แล้วก็อาเรียนโดกานาโชนะครับรวมถึงเมสันเมาส์ แซมนิดนึงด้วยติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับใครที่รอเสื้อบอลเมื่อสองฤดูกาลก่อนวันนี้ผมเอาชุดหนึ่งมาลดราคาครับสำหรับเสื้อเจอร์ซี่ของแมนยูไนเต็ดนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือตัว Love Unite ปีของคริสเตียโนโรนัลโดครับที่ไม่ใช่ตัวล่าสุดนะครับอ่ะไปดูกันเลยครับนี่คือตัวแรกครับคุณผู้ชมนี่คือเจอร์ซี่ third kit ของปีศาจแดงครับฤดูกาลที่คริสเตียโนโรนัลโด เข้ามาอยู่ปีศาจแดงนะครับก็คืออชุดแดงจะเป็นตัวเหย้านะครับชุดฟ้าจะเป็นตัวเยือนและนี่คือตัว Third Kit ครับตัวสีน้ำเงินนะครับใครที่ยังไม่มีครับวันนี้ผมได้มาสองไซส์ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับจากราคาเต็ม สามพันสามร้อย นะครับวันนี้เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย เท่านั้นแต่ว่าอันนี้คือล็อตสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีแล้วมีไซส์ S อยู่สามตัวครับคุณผู้ชมเป็น S ยุโรปนะครับก็อกมันจะผสมอะ S ยุโรปเอเชียเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสายการผลิตมันน่าจะอยู่ที่เวียดนามนะครับแม้ว่า Megastore จะเป็นคนที่สแตมป์ตา ยู เค เองนะครับเพราะฉะนั้นครับไซส์ S ยุโรปเนี่ยอกประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสาม นะครับตี สามสิบเก้าถึงสี่สิบสาม ดีกว่านะครับแล้วก็ไซส์ M ยุโรปอกประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าใครใส่ได้นะครับตัว Third Kit ตัวนี้นะครับเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเองฮะจาก สามพันสามร้อย ครับรีบสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับมีเพียงแค่เจ็ดตัวนะครับและก็ตัวนี้ครับทุกคนครับ Love Unite อันนี้คือ เรียกว่าเป็นคอนเซปต์แรกเลยครับก่อนที่จะเป็นตัวสีดำที่เพิ่งเอามาปล่อยไปนะครับคือตัวนี้เลยครับคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเคยใส่ ตอน pre-match warm up อะแล้วแบบดังมากๆเลยนะครับแต่ว่า ไม่มีปัญญาหาไซส์เล็กแล้วครับทุกคนนี่ฮะตัวนี้ครับสวยสดงดงามมากนะครับที่ต่อต้านการเหยียดเพศนะครับพอเขาเอาสีของ Adidas เนี่ยมารวมกันนะฮะส้มแดงเหลืองดำมันสวยมากเลยนะครับคือเป็นตัวที่แบบฮอตฮิตติดกระแสมากใน อังกฤษเมื่อก่อนหน้านี้ทั่วโลกเลยนะครับแต่ว่ามีเพียงแค่ไซส์เดียวคือ สอง เอ็กซ์ แอล เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่โชคดีคือคนที่ตัวใหญ่ครับ สอง เอ็กซ์ แอล อกประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า นะครับมีเพียงแค่ห้าตัวเท่านั้นนะครับอันนี้คือโคตร limited เลยนะครับเพราะไซส์เล็กไม่มีแล้วนะครับเหลือไซส์เดียวครับ สอง เอ็กซ์ แอล อกประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เอาไปได้เลยครับมีห้าตัวนะครับตัวละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับจาก สามพันห้าร้อย นะครับวันนี้เก็บตกสองตัวหนึ่งเจอร์ซี่และอีกหนึ่งตัว Love Unite ต่อต้านการเหยียดเพศและ item ครับ เรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนนี้นะครับเราจะไปเริ่มต้นจากดราม่าของ AMAD ดิยัลโล่ครับไม่น่าเชื่อว่าเหมือนมีนิมิตนะ เพราะเราอะพูดถึงชื่อนี้เมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เองนะครับไม่น่าเกินห้าวันครับคือก่อนหน้าคุณผู้ชมเข้าใจไหมเวลาเราจะพูดถึงนักเตะยูไนเต็ดเนี่ยถ้าหากไปต้นซีซั่นนะไม่พ้นโอนาน่า ใช่ไหมมาคัตแรดฟอร์ดย้อนกลับไปไกลวันนั้นก็คริสเตียโนโรนัลโดแฮร์รี่แม็กไกวร์ คนที่พูดชื่อมาทั้งหมดเนี่ยก็คือแพะผู้รับบาปเวลาพ่ายแพ้ด้วยกันทั้งสิ้นครับแต่ว่า เราจะพูดถึงนักเตะดาวรุ่งอย่าง AMAD ดิยัลโล่ได้ยังไงนี่อันนี้ถือว่าเหลือเชื่อนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย ด้วยความที่อันโทนี่สร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลมาโดยตลอดนะครับเรดอาร์มี่แทบจะไม่เอาเขาแล้วนะครับแล้วก็เอ่ยชื่อว่าคนคนนี้แหละที่รอคอยโอกาสมาอย่างยาวนานแต่ว่าเอริกเทนฮากเนี่ยให้โอกาสน้อยมากนะครับทีเนี้ยมาวันนี้ครับชื่อของ AMAD เนี่ยมันกลายเป็นถูกพูดถึงทั่วโลกเลยครับเพราะว่าเมื่อ เย็นวันจันทร์ของเวลาที่อังกฤษนะครับถ้าตีเป็นเวลาไทยก็คือเช้าวันอังคาร มีคนไปตรวจพบว่า ดิยาโลครับได้ลบภาพ ใน Instagram ของเขาครับจนหมดสิ้นเลยนะครับเช่นเดียวกับโปรไฟล์เขาด้วยคือโซเชียลมีเดียพวกนี้เวลาเราเขียนโปรไฟล์ใช่ไหมอย่างอย่างผมป๊อปวีระพลเนี่ยผมก็จะเขียนใน TikTok ของผมว่าผมเป็นพิธีกรฟุตบอลช่อง พี พี ที วี นะอ่าอะไรเงี้ยคือ bio อ่ะเออ bio bio คือสมมติคุณจะเป็นคุณเป็น sales marketing อะไรคุณก็เขียนว่าคุณคือใครทำอาชีพอะไรลบหมดเลยนะฮะไม่ได้อยู่แมนยูอะไรนู่นนี่นั่นหมดเลยนะครับมันก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาน่าจะประมาณหนึ่งวันแล้วนะครับว่าเขาเกิดอะไรขึ้นเพราะแฟนปีศาจแดงหลอน กับเหตุการณ์นอกสนามที่มันส่งผลต่อผลงานของทีมมากๆเลยนะครับไม่ว่าตั้งแต่เมสันกรีนวูดแล้วมาถึงอันโทนี่มาถึงซานโชเอ้าดิยาโลมันจะเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่พูดไปพูดมานี่ เฮ้ยมันนักเตะปีกหมดเลยนะเว้ย <laughs> นี่ผมเพิ่งคิดได้นะคือว่ากรีนวูดก็ปีก ไออันโทนี่ก็ปีก กรีนวูดอันโทนี่ AMAD ดิยาโลเท้าซ้ายหมดเลยว่ะเฮ้ยบังเอิญมากเลยซานโชก็ปีกนะเออเป็นเรื่องที่ไม่ดี <laughs> เท่าไหร่นะครับทีเนี้ยอ่ะดิยาโลก็ออกมาโพสต์ใน Instagram ของเขานะครับโดยที่เขาบอกว่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากที่เขาตัดสินใจไม่เล่นโซเชียลมีเดียแล้วก็ลบมันออกเนี่ย เป็นเพราะว่าอยากจะโฟกัสเดือนรอมฎอนเป็นเดือนถือศีลอดที่เพิ่งเข้ามาสองวันนี้ใช่ไหม ของมุสลิมนะครับคือเขาซีเรียสมากกับการที่จะต้องโฟกัสเพราะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยทำให้เขาเสียสมาธิเพราะมันจะมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารถ้าเราพูดตาม ตรงนะมันมีโชว์อะ
But it's not it's not easy. You don't have uh, this this pitch like uh, in every country.
โชว์อาหารกันถูกป่ะบางทีผู้หญิงก็โชว์ ภาพเซ็กซี่ หรือว่าโชว์
No, but
สถานที่ท่องเที่ยวไนท์คลับอะไรแบบเนี้ย
uh,
เขาก็เลยแบบ
if you if you love football, you need to play.
มีความ รู้สึกว่ามันมันจะทำให้เขาไขว้เขวนะครับเขาก็ลบมันออก
You know, you don't have to to to
ไปเพราะว่าอยากจะ ให้เดือนนี้เป็น
put more thing in your head.
Holy Month นะครับผมแนะนำคำนี้ก็ได้ครับ
You know, you need to play football. You enjoy.
H O L Y Holy เนี่ยแปลว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพูดสิ่งนี้เป็นสิ่ง Holy เหมือนถ้าชาวพุทธก็เอ่อ เครื่องรางของขลังเป็นสิ่ง Holy Holy คือศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็บอกว่าให้ stop the hatred นะครับภาษาอังกฤษ hatred คือ ขอเลยหยุดสักทีเถอะไอ้โค้ดคำพูดที่มันแสดงความเกลียดชังเนี่ย ทางฝั่ง AMAD ก็บอกขอให้จบเพียงเท่านี้นะครับแต่ทีเนี้ยครับเรื่องมันก็เงียบมาประมาณสักไม่เกินหกชั่วโมงถึงสิบชั่วโมงครับคนก็ตั้งข้อสังเกตอีกว่าเฮ้ยมันตลกอย่างหนึ่งโอเคเราเข้าใจนะว่า AMAD อยากจะมีสมาธิกับศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวที่ทุกคนต้องเคารพอยู่แล้วแต่สิ่งที่อดสงสัยไม่ได้อีกก็คือทำไมรูปที่มันเหลืออยู่ใน IG เนี่ยมันเหลือแต่วันที่เขาเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์ในสนาม Stadium of Light ทำไมรูปแมนยูถึงหายออกไปหมดคนก็เลยอ่ะเอาไปพูดกันต่างๆนานาว่าเขาไม่พอใจอะไรแน่ๆเลยนะครับโดยเดอะมิลเลอร์ครับออกมาเปิดเผยแฉเลยครับว่าก่อนที่ AMAD ดิยาโลจะลบข้อมูลทุกอย่างของแมนยูรอบแรกเนี่ยคืนจันทร์เนี่ยเขาได้ไปกดหัวใจครับ love ให้กับ ข้อความหนึ่งครับที่บอกว่าอามัดไม่สมควรเสียเวลารอคอยโอกาสของแมนยูไนเต็ดน่าจะเป็นแฟนบอลซันเดอร์แลนด์นะครับแล้วไปไปกด love ครับหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเขาลบทุกอย่างของปีศาจแดงลงไปอันนี้มันมีมูลนะครับทีนี้คนก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วทำไมลบแต่ภาพแมนยูเท่านั้นแหละฮะล่าสุดครับซามูเอลลักเฮิร์ตเข้าไปเปิดเผยนะครับบอกว่าณตรงนี้คืออามัดหนักกว่าแค่ลบรูป ที่เป็นยูไนเต็ดครับคือเขาปิด IG เลยครับตอนนี้คือหาโซเชียลมีเดียของเขาไม่เจอแล้วนะคนก็เลยลืมว่าเขาต้องมีปัญหากับเอริกเทนฮากแน่ๆเลยนะครับเพราะเขารอคอยโอกาสมายาวนานแสนนานมากๆเลยนะครับคือวงในก็บอกว่าณตรงเนี้ย เขาเห็นว่านักเตะปีศาจแดงเจ็บขนาดนี้โอกาสยังมาไม่ถึงเลยอ่ะทั้งที่อันโทนี่มันโชว์ฟอร์มน่าเกลียดขนาดนั้นน่ะก็ยังมีโอมาฟอร์ซันขึ้นมาเขาก็ได้ลงไปสามเกมแล้วนั่นเองใช่ไหมครับก็เลยน่าจะเป็นสิ่งที่เขาน่าหงุดหงิดใจพอสมควรนะครับทีนี้พอผมย้อนกลับไปดูตั้งแต่โอเล่ไปซื้อมาจากอตาลันตาสามสิบเจ็ดล้านปอนด์เนี่ยเขาถือเป็นนักเตะที่ค่อนข้างโชคร้ายนะครับคือนอกก่อนหน้าที่จะปล่อยไปให้ซันเดอร์แลนด์ยืมเนี่ยมีหลายครั้งนะครับที่เขาหมิ่นเหม่จะได้ไป สัญญายืมตัวนะครับแต่เขาก็จะเจ็บ ก่อนวันที่ยืมตัวมาเสมอนะครับอย่าง สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ครับวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เฟเยนูร์ดครับจะยืมตัวทางฝั่งของเรียโรไปนะครับเจ็บก่อนตลาดซื้อขายปิดแค่สองวันนะครับก็เลยอดนะครับแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งผมไม่แน่ใจย้ายไปเวสต์บรอมหรืออะไรนี่แหละจนสุดท้ายสำเร็จในวันที่เขาได้ย้ายไปสู่ซันเดอร์แลนด์นะครับโดยโทนี่โมเปร ให้เขาลงสิบเกมคุณรู้ว่าเขายิงไปหกประตูนะฮะโดยเฉพาะฟรีคิกแล้วก็การตัดในยิงนี่คือมันสุดยอดมากคือเขามีดีเรื่องความแข็งแรงนะครับแล้วก็ฐานล่างแน่น นะครับแต่หลังจากนั้นครับเขากลับมาที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยเทนฮากก็ให้โอกาสเขาลงในช่วง pre-season สองเกมติดต่อนะครับแต่แล้วครับความโชคร้ายก็ยังคงมาเยือนอามัดต่อเนื่องนะครับเพราะว่าในแมตช์ที่นิวเจอร์ซีย์ครับเจออาร์เซนอลสุดท้ายเขาเจ็บแล้วก็ต้องออกมาพร้อมกับไอ้ไม้เท้านะครับเจ็บจากนั้นเป็นต้นมาก็คือไม่ได้ลงกับแมนยูจนถึงสามสิบธันวาคมนะครับจนมีโอกาสได้ลงมาสามเกมเท่านั้นเองทีนี้มันก็มีคนพูดว่าในสนามซ้อมเขาชนะใจเทนฮากไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นการช่วงชิงโอกาสหรือว่าเหลี่ยมบอลเนี่ย และก็ทางฝั่งของเทนฮากก็ยังคงไม่อยากที่จะตัดใจไปจากอันนี่ในราคาแปดสิบหกล้านปอนด์ครับนี่คือเรื่องราวของ AMAD ดิยาโล่ครับคุณผู้ชมที่ออกมาเปิดเผยลึกๆว่าเขาโชคร้ายพอสมควรเหมือนกันนะผมว่าถ้าให้ผมเดานะผมว่ามันคงมีอะไรแน่ๆไม่น่าจะได้แค่นั้นนะครับ ผมเชื่อกับคำแย้งที่บอกว่าถ้าลบต้องลบหมดหรือปิดไปก่อนหรือปิดชั่วคราวถูกป่ะถ้ามันมีเหมือนซานโชมันปิดก็ปิดไปก่อนหาชื่อไม่เจออะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวพร้อมค่อยเปิดเหมือนกรีนวูดแต่ไอเนี่ยลบ bio ลบข้อมูลออกและยังเหลือภาพที่เล่นกับซันเดอร์แลนด์อันนี้มันก็น่าน่าแปลกใจนะครับก็เห็นมีคนบอกอีกกระแสว่าอ๋อทุกๆภาพที่เขาโพสต์เกี่ยวกับแมนยูหลังจากที่เขาลงสนามเขาโดนเหยียดเหยียดหยามว่าเขาเล่นไม่ดีอันนี้ก็ไม่แน่ใจละนะครับอ่ะนี่คือดิยาโลไปกันที่การนาโชกันบ้างครับ วันนี้ The Athletic ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของการ์นาโชนะครับผมพูดสั้นๆเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นอัตชีวประวัติซะมากกว่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยเรื่องอันโทนี่นะครับการ์นาโชเนี่ย ทางฝั่งของนิคค็อกซ์ครับนิคค็อกเป็น director ของ Academy Man United นะครับออกมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ลูกที่เขาตีลังกายิงใส่เอเวอร์ตันที่สุดสวย bicycle kick เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่การ์นาโชเคยตีลังกายิงเข้านะฮะหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสนามตอนที่เป็นดาวรุ่งนะครับการ์นาโชเคยยิงตีลังกาแบบนี้ในเกม ฟุตบอลเอ่อ youth ก็คือฟุตบอลดาวรุ่งอ่ะ ตอนที่เจอกับวีแกนครับซึ่งน่าเสียดายมากโดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็น ยู สิบแปด ยู ยี่สิบ นักเตะ เอฟ เอ Youth Cup อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีกล้องของ เอ็ม ยู ที วี คอยถ่ายไว้ตลอดนะครับแต่ครั้งนี้พอมันไม่มี footage เนี่ยมันเป็นเพราะว่าวันนั้นฮะกล้องที่ถ่ายทอดสดมันเสียครับเหลือเชื่อมากเลยนี่คอกเลยบอกว่าผมก็ได้แต่พูดสิ่งที่ผมเห็นว่าการ์นาโชวันที่ตีลังกายิงใส่เอเวอร์ตันเนี่ยเป็นลูกที่สองที่เขาทำได้นะจริงๆเขาเคยทำได้กับวีแกนมาก่อนนะฮะทีนี้นักเตะคนนี้ครับเขาได้ความเป็นอเมริกาใต้บวกยุโรปขึ้นมาครับเพราะว่าเขาเกิดที่อาร์เจนตินาก็จริงครับแต่เขาไปโตที่เมืองมาดริดตั้งแต่อายุสิบสี่ปีนะครับคือเติบเติบโตที่สเปนนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะได้บอลสไตล์อเมริกาใต้บวกกับสไตล์ยุโรปมานะครับและเป็นนักเตะเพียงไม่กี่คนที่ได้ร่วมเล่นหรือว่าอยู่ในห้องแต่งตัวเดียวกับทั้งเมสซี่และโรนัลโดนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับจริงๆยังมีลิชายคนไหมลิซันโดมาร์ติเนสก็ใช่นะนะครับทีนี้ครับแมนยูเนี่ยซื้อเข้ามาตอนอายุสิบเจ็ดปีด้วยราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าพัน ปอนด์เท่านั้นเองนะครับการ์นาโชถูกส่งตัวไปฝึกฝนนะครับจนสามารถที่จะ เล่นบอลแบบเป็นสไตล์ปีกขึ้นมานะครับโดยที่พี่เขาบอกว่าจริงๆเขาเริ่มเล่นจากการเป็นปีกขวาก่อนที่จะมาถนัดเล่นทางฝั่งซ้ายนะครับอย่างเกมล่าสุดเนี่ยคนก็วิจารณ์เขาเยอะมากว่าเขาตัดสินใจแย่นะครับไม่จ่ายบอลแล้วแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สเวลาเขาก็ให้เขาห้าคะแนนแต่เขาออกมาเปิดเผยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเทนฮากอนุญาตให้เขาเล่นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากนะครับเขาบอกว่าก็ผมคือคนบอกทำไมคุณเลี้ยงเยอะคุณเป็นพ่อเลี้ยงจังเลยนะครับ เอ่อการ์นาโชบอกว่าเทนฮากให้ผม provoke ภาษาอังกฤษ provoke คือให้ผมยั่วกองหลัง ผมมีหน้าที่ต้องลากไปแล้วมีโอกาสก็คือหาจังหวะยิงมีหน้าที่เลี้ยงครับเลี้ยงอย่างเดียวเลี้ยงกระชากเพื่อหาช่องเรียกฟรีคิกเรียกฟาวล์นะครับแล้วก็มีโอกาสก็คือตัดในเข้ายิงนะครับเพราะเป็นคำอนุญาตของทางฝั่งผู้จัดการทีมนะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับที่คนเขาสงสัยว่าเอ้ย ทำไมเด็กคนนี้มันถึงกลายเป็นติดนิสัยแรชฟอร์ดไปแล้วอย่าลืมว่าเขาเพิ่งอายุแค่สิบเก้าปีเท่านั้นเองนะครับผมไปนั่งดูมาล่าสุดเนี่ยมูลค่าทางการตลาดเขา ในการเป็นผู้เล่นเนี่ยอยู่ที่สามสิบล้านยูโรแล้วนะครับซึ่งถือว่าเร็วมากนะครับ ต่อจากนี้อยู่อยู่ที่ว่าเขาจะต่อยอดไปยังไงนะครับแล้วก็ตัวเลขก็ถือไม่น่าเกลียดอะไรนะครับลงสนามให้ยูไนเต็ดทั้งฤดูกาลนี้ไปสามสิบเจ็ดเกมมีเจ็ดประตูและก็อีกสามแอสซิสต์โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกครับลงเล่นเยอะถึงยี่สิบหกแมตช์นะครับมีห้าประตูแล้วก็ส่งอีกสามนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกก็ลงไปถึงหกเกมแล้วก็ยิงหนึ่งประตูด้วยนะครับ เอฟ เอ ลงไปสามรวมถึงคาราบาวลงไปสองนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอย่าไปคิดมากว่าตอนนี้เขาก็ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าไว้ใจได้นะครับเหลือแค่ว่าก็ประคองเทนฮากก็พยายามให้เขาเหลิงมาตั้งแต่ตอนต้นไม่ให้ใช้ห้องแต่งตัว ทีมชุดใหญ่เลยจนกว่าเขาจะสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวมาได้นะแล้วอย่างที่ผมบอกครับตั้งแต่ผมไปดูทริปสานฝันที่สามเนี่ยผมเห็นว่าเขาซ้อมยิงเอ้ยทริปสานฝันสองเนี่ยผมเห็นว่าเขาซ้อมยิงเท้าซ้ายหนักมากเพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์นะครับอ่ะก็เลยเอามาเล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้นะครับว่าเขา เอ่อเปิดเผยว่าก็เทนฮากขอให้เขาเล่นแบบนี้คุณจะมาด่าผมได้ยังไงนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายครับทุกคนครับวันนี้เราปล่อยเสื้อสองตัวนะครับเอาตัวแรกก่อนก็คือตัวที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับแมนยูไนเต็ดตัวเจอร์ซี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับลดราคาเซลล์ครับจากสแตมป์ ยู เค สามพันสามร้อย นะฮะเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย เท่านั้นเองครับแต่ว่ามีแค่สองไซส์ก็คือไซส์ S กับไซส์ M นะครับตอนนี้ผมใส่เสื้อผมอยู่คือไซส์ S นะ S ยุโรปเนี่ยประมาณสามอก สามสิบเก้าถึงสี่สิบสาม ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครใส่ได้มาเอาไปเลยครับมีสามตัวนะครับส่วนไซส์ M ยุโรปอกประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า ได้นะครับมีอีกห้าตัวนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเสื้อปีที่ทั้งโรนัลโดป็อกบาซานโชบูโน่ใส่เป็นตัวสีน้ำเงินที่สวยนะครับเป็นตัวเตอร์คิดตัวที่สามนะครับส่วนอันที่สองอันนี้ rare item ครับเรียกว่าเซลล์ไม่ได้เลยครับเพราะหาโคตรยากเลยครับตัวนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมครับ Love Unite ก็คือต่อต้านการเหยียดเพศนะครับเราจะเอาสีสันมาทำครับซึ่งอาดิดาสทำได้สวยมากเสื้อตัวนี้ครับนักเตะปีศาจแดงใส่แล้วขายดีโคตรโคตรครับก่อนที่จะเป็นตัวสีดำที่เราเคยปล่อยไปแล้วตัวนี้นะครับผมได้มาทั้งหมดเจ็ดตัวครับไอ้ห้าตัวครับตัวนี้ สอง เอ็กซ์ แอล ทั้งหมดเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนตัวใหญ่รอบนี้โคตรโชคดีเลยครับอยู่ในมือผมแล้วตรงนี้นะครับ rare item โคตรๆครับไซส์อื่นไม่มีแล้วยุโรปเก็บไปหมดแล้วนะครับ Love Unite ยุคแรกนะครับลดราคาจาก สามพันห้าร้อย เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีเพียงแค่ห้าตัวแต่ว่าหน้าอก เอ่อมีไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เท่านั้นหน้าอก ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ใครใส่ได้รีบด่วนๆแล้วคุณจะโคตร rare item เลยครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับวันนี้ปล่อยสองตัวนะฮะส่วนไอตัวของกอล์ฟ ทีกับลูกกอล์ฟยังคงมีเหลืออยู่นิดหน่อยนะฮะเมื่อวานปล่อยไปเยอะแล้วนะใครอยากได้ก็ ไลน์เข้ามาถามน้องผมได้เลยที่ไลน์ตรงนี้นะครับส่วนเอ่อ pre-order ของเริ่มทยอยมาแล้วนะครับพรุ่งนี้ตัวของเอ่อเจอร์ซี่ ฤดูกาลนี้ที่ สาม เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล มาแล้วนะครับส่วนตัวปกน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะโปโลสีขาวน่าจะเป็นศุกร์นี้นะครับทยอยเข้ามาแล้วนะครับผมเร่งให้อยู่นะครับประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันคุยเรื่องอันนี้บ๊ายบาย คืนนี้แชมเปี้ยนลีกเตะนะ